นะคะ แกงป่าลูกชิ้นปลาอินทรีมะเขือขื่นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ
Clear River
ค่ะ วันนี้นะคะเขียจะแกงป่านะคะ แกงป่าลูกชิ้นปลาอินทรีค่ะมะเขือขื่นนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ก็มีนะคะ ลูกชิ้นปลาอินทรีค่ะ มะเขือขื่น พริกแกงเผ็ดนะคะ น้ำปลาค่ะ น้ำมันหอยนะคะ ผงนัวหรือผงชูรสค่ะ ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใบกระเพราค่ะที่ขาดไม่ได้ แกงป่าเราไม่ใส่น้ำมันนะคะ ตั้งกระทะค่ะ พริกแกงลงไปค่ะหนึ่งขีด แกงเดือดแล้วนะคะ ปลาอินทรีค่ะ ลูกชิ้นปลาอินทรีนะคะสองขีดค่ะ ใส่ลงไปเลย มะเขือขื่นนะคะสองขีดเหมือนกันค่ะ ใส่ลงไปเลย ปรุงรสเลยค่ะด้วยผงนัวหรือผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟ ซอสน้ำมันหอยหนึ่งช้อนแกง น้ำปลาหนึ่งช้อนแกงนะคะ เดือดแล้วนะคะ สุกแล้วนะคะ ใบกระเพราค่ะยี่สิบยอดใส่ลงไปเลย แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ กินกับขนมจีนค่ะ แกงป่าลูกชิ้นปลาอินทรีมะเขือขื่นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เพื่อนลองไปแกงกินกันดูนะคะ แกงป่าลูกชิ้นปลาอินทรีมะเขือขื่นค่ะนี่ค่ะ กินกับขนมจีนนะคะ แก้มถั่วแก้มแตงค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย